อาโมริมรู้เสี่ยงถูกผีไล่แม้เพิ่งเข้ามาคุม รูเบน อาโมริมนะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าการใช้จ่ายมหาศาลที่สโมสรดึงตัวเขาเข้ามาจะไม่สามารถปกป้องในการถูกไล่ออกได้หากเขายังไม่สามารถผลิตชัยชนะให้กับทีมได้นะครับในขณะที่แหล่งข่าวของยูไนเต็ดเน้นย้ำว่ามีการสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อกุนซือคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแม้ว่าผลงานและก็ฟอร์มการเล่นล่าสุดอาจจะทำให้แฟนบอลบางส่วนอาจจะต้องกังวลนะครับรูเบน อาโมริมกล่าวว่าผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางโล่งใจได้หรอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณอาจจะเถียงว่าผมอยู่ที่นี่แค่1เดือนและได้ซ้อมแค่4ครั้งแต่เราไม่ชนะนั่นคือความจริงโมริมนะครับเก็บได้เพียงแค่7แต้มจากการลงสนาม7นัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ที่เขานั้นเข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับการแพ้5จาก10เกมแรกของอโมริมถือเป็นสถิติที่แย่ที่สุดของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่วอลเตอร์คริสเมอร์ที่เข้ามาทำงานในช่วงทศวรรษที่ 1930 มันไม่ใช่สิ่งที่หวังเอาไว้เมื่อโอมาโมราดาครับ CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบินไปถึงกรุงลิสบอนเพื่อเสนองานให้กับอโมริมหลังจากที่เอริกเทนฮากถูกไล่ออกเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมครับยูไนเต็ดครับเชื่อมั่นในอโมริมอย่างมากยอมจ่ายเงินชดเชยให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนถึง 10.6 ล้านปอนด์แต่อโมริมก็ไม่เชื่อว่าการกระทำเช่นนั้นจะช่วยให้เขานั้นได้งานหากผลงานนั้นยังไม่ดีขึ้นนะครับผมรู้ว่าถ้าเราไม่ชนะไม่ว่าพวกเขาจะจ่ายเงินซื้อตัวผมมาหรือไม่ก็ตามผู้จัดการทีมจะตกอยู่ในความเสี่ยงผมชอบแบบนั้นเพราะนั่นคืองานแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์BallDeawด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ